นี่ไงที่ถาม ไปพักก่อนไปพักก่อนไปไปหาอะไรกินก่อนไป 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 นี่ไงที่ถาม ไปพักก่อนไปพักก่อนไปไปหาอะไรกินก่อนไป